สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ Xiaomi Air Smart นะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่อเต็มๆมันคืออะไรนะครับ มันคือเครื่องดูดอากาศที่กรองอากาศจากภายนอกเข้ามาภายในครับ เป็นเครื่องที่เพิ่มออกซิเจนในห้อง ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นหรือห้องครัวนะครับ ใช้มาประมาณ 15 วัน ผลที่ได้ก็ค่อนข้างพอใจนะครับ จากก่อนหน้าในห้องนอนของผมมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ 1,500 ถึง 2,500 โดยที่ไม่เปิดประตูไม่เปิดหน้าต่างนะครับ ขนาดนอนหลับเนี่ยประมาณ 1,500 ถึง 2,500 ที่เครื่องวัดได้ แต่พอติดเจ้าตัวนี้ไปเนี่ยครับ ปัจจุบันก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องเหลืออยู่ประมาณ 679 แล้วก็ค่า ppm 2.5 แค่ 0.01 เท่านั้นเองครับ ตัวนี้นะครับที่ใช้งานมันค่อนข้างโอเคครับ โดยที่กรองอากาศก่อนเข้ามาเนาะ มันทำให้อากาศในห้องเนี่ยสะอาดและก็บริสุทธิ์มากๆ อีกอย่างหนึ่งข้อดีมันทำให้ความดันในห้องอะครับเป็นบวก ความดันในห้องเป็นบวกเนี่ยมันดียังไงครับ มันทำให้เชื้อโรคหรือฝุ่นนะครับไม่สามารถเข้ามาตามรูต่างๆ ของขอบหน้าต่างขอบประตูได้ครับ เวลามันเข้ามาเนี่ยมันก็จะโดนอากาศดันออกไปทำให้ห้องเราอะสะอาดอยู่ตลอดเวลาครับ ค่า ppm ก็เลยต่ำ อากาศที่เข้ามาก็กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ลองใช้นะครับ เวลานอนเนี่ยมันทำให้รู้สึกหายใจแล้วได้อากาศใหม่อยู่ตลอดเวลาครับ มันไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนในห้องที่ปิด แต่ว่ามันรู้สึกเหมือนว่าเราเปิดอากาศหายใจครับ อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ แต่ส่วนข้อเสียก็คือกลิ่น ถ้าเกิดข้างนอกมีการเผาขยะ หรือว่ามีกิจกรรมที่มีกลิ่นเนี่ย บางทีเนี่ยกลิ่นมันอาจจะเล็ดลอดออกมานิดๆนะครับ เพราะว่าตัวกรองตัวที่อยู่ข้างในครับเขาไม่สามารถกันได้ 100% นะครับ มันจะแบบมีออกมานิดหน่อยๆครับ อย่างวันที่ผมถ่ายอยู่นะครับ รอบบ้านก็เผาขยะ หรือว่าเผาพวกอ้อยอะไรพวกนี้อยู่นะครับ ก็จะมีกลิ่นไม่ไหม้แต่ว่าต้องเอาจมูกเข้ามาดมที่ตรงนี้นะครับ ที่อากาศออกถึงจะรู้สึกว่ามีกลิ่นนะครับ แต่ว่าเดินในห้องเนี่ยแทบไม่รู้สึกว่ามีกลิ่นเลยครับ แอร์ครับอาจจะเปลืองค่าไฟหน่อยเพราะว่าอากาศที่เข้ามาเนี่ยครับก็จะเป็นอากาศใหม่จากข้างนอกนะครับ อุณหภูมิเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มันไม่ได้ปรับก่อนเข้ามาครับ มันก็จะเป็นอากาศใหม่เลย ทีนี้ตัวที่ผมติดตั้งนะครับ ติดตั้งอยู่ใต้แอร์พอดีนี่ครับ อันนี้เป็นแอร์พอติดตั้งอยู่ใต้แอร์ครับ มันก็เลยทำให้ผมไม่มีปัญหาเรื่องอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอากาศที่ออกมาส่วนใหญ่ก็จะเข้าแอร์เลยครับ ก็เป็นอากาศที่เย็น แล้วก็ตอนนี้หน้าหนาวนะครับผมอยู่ภาคอีสานเนาะ ก็อากาศก็ค่อนข้างเย็นครับ มันทำให้ยังไม่ได้เปิดแอร์เหมือนในหน้าร้อน เดี๋ยวจะมาลองดูอีกทีว่าหน้าร้อนสภาพอากาศที่เข้ามาเนี่ยครับมันร้อนเนี่ยมันจะทำให้อุณหภูมิห้องเนี่ยร้อนขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปตอนหน้าร้อนให้ดูอีกทีนะครับ ส่วนที่ซื้อผมก็สั่งมาจาก Shopee นะครับ ผมเห็นใน JD ขายอยู่ 14,000 15,000 แต่ว่าใน Shopee เนี่ยบางร้านขายอยู่ 8,000 7,000 บาทก็มี ก็ผมได้มาประมาณ 8,000 บาทครับ ก็ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ โดยรวมแล้วก็ใช้งานตลอดใช้ทุกวันครับ ผมว่าคุ้มค่าครับที่ได้ลองเอามาใช้ดูนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆถ้าสนใจก็ลองไปหาดูใน Shopee Lazada หรือใน ห้างในอะไรก็มีตัวอย่างให้ดูอยู่นะครับ ผมว่าขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูอีกก็เดี๋ยวเอามาลงต่อใน YouTube นะครับ ขอบคุณครับ